รถเมล์ คะนึงนิจ นับถอยหลังสละโสด เผยฤทธิ์วิวาห์แฟนหนุ่ม เดินหน้าเตรียมงานแต่งงานไปแล้วบ้างสำหรับว่าที่เจ้าสาวคนสวย รถเมล์ คะนึงนิจ ที่ก่อนหน้านี้ได้ตอบเซเยสหลังถูกหวานใจนอกวงการหนุ่มบอลเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน โดยทั้งคู่ได้ฤกษ์จูงมือวิวาห์เป็นกลางปีหน้านี่เอง ช่วงนี้สาวรถเมล์ก็ยังคงทำงานหนักเหมือนเดิม ควบคู่ไปกับการเตรียมงาน ว่างๆก็ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบ้าง ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวรถเมล์ก็นับถอยหลังเตรียมสละโสด โดยโพสต์ภาพคู่กับว่าที่เจ้าบ่าว ระบุข้อความสั้นๆว่า อีก สิบเอ็ด วัน Sunday the Bus โดยสาวรถเมล์เผยฤทธิ์ดีวิวาห์หวาน จะจัดพิธียกน้ำชาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นงานเลี้ยงภายใน สุดอบอุ่น เรียบง่ายแบบครอบครัว